ต่อมาเป็นข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 โจทย์บอกว่าแก๊สนะคะ แก๊สแอมโมเนีย 8.5 กรัม 1 สิ่งที่โจทย์ให้มาคือแก๊สแอมโมเนีย 8.5 กรัม โจทย์ถามว่ามันจะมีทั้งหมดกี่โมเลกุลนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือ 1 เราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ โจทย์กำหนดมาให้เป็นกรัมนะคะ จากนั้นข้อ 2 นักเรียนจะต้องเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ไปเทียบกับ 1 โมลก่อนเสมอ จากนั้นพอเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เทียบกับโมลเสร็จแล้ว โจทย์ถามหาอะไร เราก็ต้องเอาโมลไปเทียบกับสิ่งที่โจทย์ถาม ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามเป็นโมลและโจทย์ถามเป็นโมเลกุลนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนโมลให้เป็นโมเลกุลอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อนี้นักเรียนต้องใช้ factor เปลี่ยนหน่วย 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมล จากนั้นเปลี่ยนโมลให้เป็นโมเลกุลนะคะ ขั้นที่ 1 คือเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดให้แก๊สใช่ไหม มีแก๊สแอมโมเนียเท่ากับ 8.5 กรัมนะคะ จากนั้นนักเรียนทำยังไงล่ะ นักเรียนต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็น 1 โมลนะคะ ก็แปลว่าเราใช้ factor อันแรกนะคะ ต้องการเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมล ในเมื่อต้องการเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลแปลว่านักเรียนไม่เอาหน่วยกรัมนะคะ นักเรียนต้องตัดหน่วยกรัมออก หน่วยกรัมอยู่บรรทัดบนอยากตัดออกต้องเอากรัมมาไว้บรรทัดล่าง อยากเปลี่ยนเป็นโมล เอาโมลมาไว้บรรทัดบนนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นกรัมกับโมล 1 โมลของสารนะคะ มีกี่กรัมนักเรียนก็ไปดูหน้านี้ได้ เห็นไหม 1 โมลของสารมีมวลนะคะ มีมวลเท่ากับมวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลพอดี ข้อนี้นักเรียนก็ต้องหาออกมาก่อนว่า เฮ้ย แก๊สแอมโมเนียเนี่ย มันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ เราว่า เฮ้ย ไนโตรเจนนะคะ 14 ถูกไหม อันนี้คือมวลโมเลกุลนะว่ามีกี่กรัมนะคะ ไนโตรเจน 14 นะคะ บวกกับไฮโดรเจนตัวละ 1 แต่มีไฮโดรเจน 3 ตัวนะคะ 14 บวก 3 ได้ 17 แปลว่า 1 โมลจะมีน้ำหนัก จะมีมวลนะคะ 1 โมลจะมีมวลเท่ากับมวลโมเลกุลในหน่วยเป็นกรัมพอดี แปลว่าแอมโมเนียนะคะ แก๊สแอมโมเนีย 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับ 17 กรัม นักเรียนตัดกรัมกับกรัมออกได้เป็น 1 โมลแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยข้อนี้ยังไม่จบ เพราะโจทย์ต้องการเปลี่ยนจาก 1 โมลให้เป็นโมเลกุล นักเรียนก็ต้องใส่ factor ไปอีกหนึ่งรอบ เราอยากเปลี่ยนโมลนะคะให้เป็นโมเลกุลถูกไหมลูก นักเรียนก็โมลตอนนี้โมลอยู่ข้างบน อยากตัดโมลก็เอาโมลไว้ข้างล่าง เพราะโมลกับโมลจะได้ตัดกันได้ อยากเปลี่ยนเป็นอะไร เอาอันนั้นไว้ข้างบนนะคะ เราก็จะได้เป็นโมลกับโมเลกุลนะคะ นักเรียนมีความสัมพันธ์ว่า สารใดๆก็ตาม 1 โมลมันจะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลนะคะ เราก็เอาความสัมพันธ์มาใส่ตรงนี้ว่า อ๋อ สาร 1 โมลมันจะมีโมเลกุลเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล จากนั้นหน่วยโมลกับหน่วยโมลมันก็จะตัดกันได้ นักเรียนก็จะเหลือแค่หน่วยโมเลกุลออกมาตามที่โจทย์บอกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็จะได้ว่า 8.5 ถูกไหม มีแอมโมเนียนะคะ อันนี้คือแอมโมเนีย 8.5 กรัมโดนตัดไปแล้วไม่เอาถูกไหม 1 โมล 1 นักเรียนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ 1 คูณอะไรก็ได้ 1 นะคะ โมลโดนตัดไปแล้วเห็นไหม แล้วก็คูณกับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หน่วยโมเลกุลยังไม่โดนตัดนักเรียนใส่ลงไปด้วยนะคะ ต่อมาข้างล่างมีอะไรอยู่ล่ะ ข้างล่างมีอะไรบ้าง 1 17 ยังอยู่นักเรียนใส่ 17 ลงไป หน่วยกรัมโดนตัดไปแล้วเลข 1 ไม่ต้องใส่ก็ได้ โมลโดนตัดไปแล้วแปลว่าข้างล่างนักเรียนก็เหลือเท่านี้ได้เลย เห็นไหมคะ สุดท้ายนักเรียนก็ไปคิดเลขออกมานะคะว่าได้เท่าไหร่ เราก็เอา 8.5 คูณด้วย 6.02 แล้วก็หารด้วย 17 นะคะ นักเรียนจะได้ออกมาเท่ากับ 3.01 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 23 หน่วยที่ได้ก็จะเป็นหน่วยของโมเลกุลออกมาตามที่โจทย์ต้องการนะคะ